สวัสดีครับสวัสดีนะครับพบกับผมสมบูรณ์ เพ็งศรี Rc ปากช่องนะครับผมนะฮะก็ช่วงนี้จะ ออกจะวุ่นๆนิดนึงนะฮะเกี่ยวกับ งานประกอบซ่อมเซตนะครับผมก็ช่วงนี้ก็ กำลังศึกษาเกี่ยวกับไจโร H1 นะครับผมกับเฮลิคอปเตอร์ทุกรุ่นทุกไซส์นะครับผมก็อาการก็จะแตกต่างกันออกไปนะฮะบางลำก็แกว่งซ้ายแกว่งขวาบางลำก็กระดกหน้ากระดกหลังไม่นิ่งนะฮะ GPS ไม่จับอะไรประมาณนั้นนะผมก็ทำการวิจัยแล้วก็ทดสอบซ่อมไปเรื่อยๆนะฮะจน ก็ศึกษาไปได้ไกลแล้วนะครับผมกับไจโร H1 นะฮะวันนี้จะมาให้ชมนะครับผมกับ Devil Fast 380 ตัวนี้เป็นงานเซตนะครับผมของพี่ลูกค้านะฮะประกอบมาแล้ว แต่มันแกว่งนะฮะก็ทำการแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ใช้เวลาไม่นานนะฮะในการเซตนะครับผมนะในการเซตนะฮะ ในการเซตที่ว่าจะให้บินได้นิ่งปกตินะครับผมมาตรฐานก็ว่ากันไปนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะบินให้ชมเต็มๆอีกหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยว วันนี้จะ take off ให้ชม hop นะ hop แล้วกันง่ายๆนะเดี๋ยวจะบินลอยนิ่งๆให้ชมนะครับสักครู่นะครับผม ในช่างภาพ นี่ช่างภาพโอเคแสบตาหน่อย ขอโทษทีนะคะถอยหลังมาก่อนนะคะ ช่างภาพพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะคะ1 2 3สตาร์ทเครื่อง ก็ เสียงบริเวณนี้มันเงียบนะฮะเสียงมันอาจจะดุดันนิดนึงนะฮะ นะครับผมไม่แกว่งไม่ไกวนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะบินให้ชมอีกทีนึงนะครับกับงานเซตงานซ่อมลำนี้นะฮะ บินดีได้มาตรฐานนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับกับสมบูรณ์ เพ็งศรี RC ปากช่องนะครับผมสนใจติดต่อทาง Facebook นะครับผมทักแชทกันเข้ามาได้เลยทางไลน์ก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับ 0828612081 นะครับผมติดต่อทางไลน์ได้เลยนะครับ ฝากช่องทาง YouTube กดไลค์ กดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อๆไปนะครับผมที่ผมจะแชร์อาจจะโพสต์ให้รับชมกันนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมเอาเครื่องลงแล้วนะเอาเครื่องลง ดับเครื่องนะครับ ดับเครื่อง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำการบิน auto บิน360 แล้วก็บินเป็นเลข 8 อัตโนมัติ return ลงจอดให้รับชมเต็มๆอีกทีหนึ่ง ช่างภาพไปแล้วครับ ช่างภาพเดินไปแล้ว นะฮะก็ เสียงมันออกจะดังนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันเงียบนะมันเงียบมันเลยดังก็ รอบที่ตั้งไว้ก็ โอเคนะฮะเขาเรียกว่าโอเคแล้วกันนะฮะก็คือบินสู้ลมได้นะฮะลมแรงๆก็บินได้นะครับผมกับ Devil Fast 380 นะผมบินไม่เป็นก็บินกันได้นะฮะ นะพี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามานะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ